นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่ ยี่สิบเอ็ด พลังของความรัก ดามตื่นขึ้นมาอีกครั้งพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ในโรงพยาบาล ข้างกายเป็นเทพกำลังนั่งสับประงกอยู่ ชายหนุ่มรู้สึกเหนื่อยล้ามากเหลือเกิน ถ้าเป็นไปได้ ดามก็อยากตายซะมากกว่า ทำไมเขาถึงไม่ตายตายไปซะ ผู้ชายพันนี้อยู่ไปก็รกโลกเปล่าๆ ตื่นแล้วหรอครับเจ้านาย ในที่สุดเจ้านายของเทพก็ตื่นขึ้น หลับไปตั้งหนึ่งคืนกับอีกสองวัน หากว่าเทพไม่ไปหาที่เพนท์เฮาส์ บางทีชีวิตของเจ้านายอาจจบไม่สวย ทำไมไม่ปล่อยฉันตาย เสียงเหนื่อยล้าของดามดังขึ้น เขาพยายามจะลุกขึ้นจากเตียง หากแต่ด้วยอาการทำให้ดามหน้ามืด หัวทิ่มลง แล้วหน้าผากปูดได้แผลใหญ่อีก คุณดามครับ นี่ไม่รักชีวิตตัวเองบ้างเลยหรือยังไง เทพช่วยเจ้านายให้ลุกขึ้น พาดามกลับขึ้นเตียง เทพเดินไปกดสัญญาณเรียกเจ้าหน้าที่ นั่งรออีกครึ่งชั่วโมงก็เข้ามาหาใหม่ เทพมองเห็นการหมดอาลัยตายอยากในสายตาของเจ้านายได้อย่างเด่นชัด เขาเองยังรู้สึกสงสาร แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ใจจริงอยากจะโทรไปหาคุณดุจเดือน นี่ถ้าหากว่าอีกฝ่ายมาเยี่ยม บางทีเจ้านายของเทพอาจจะอยากมีกำลังใจอยู่ต่อไปก็ได้ เจ้านายจะตายไม่ได้นะครับ เทพนั่งลง มองลูกมะนาวบนหน้าผากของเจ้านาย คนหล่อๆหมดสภาพไปแล้ว ดามที่เทพเคยรู้จักกับดามที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ ไม่ใช่คนคนเดียวกันหรอก ออกไปเถอะ ไม่ออกครับ ถ้าเจ้านายตาย เรื่องงานจะเอายังไง ไหนจะเรื่องสมบัติเจ้านายอีก เทพดูแลทุกอย่างแทนดามมาตลอด การเงินการลงทุน บริหารจัดการโดยการจ้างผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด ส่วนดามก็แค่คอยตรวจสอบเท่านั้น ยกให้การกุศล ดามว่าเขาไม่อยากจะอยู่แล้ว รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนไร้ค่า โห อะไรกัน งั้นผมขอครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเจ้านาย เอาไปสิ ถ้าฉันตายแล้วทำบุญให้ฉันด้วยนะ เขาว่าอย่างไม่สนใจอะไรเลย ไม่เอาหรอกครับ แค่ได้ปันผลกำไรปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว สำหรับเทพเป็นเงินหลายสิบล้าน เจ้านายดึงเขาออกมาจากความตาย แม่ของเทพเข้าโรงพยาบาล พอสร้างหนี้ เจ้าหนี้ตามมากระทืบจนเกือบตาย ได้ดามเข้ามาช่วยเหลือ เทพก็พอจะลืมตาอ้าปากได้ ให้ผมโทรไปหาคุณเดือนดีหรือเปล่าครับ ดามหันขวับไปมองแววตาของเขาเป็นประกายคิดถึงเมียรักสุดหัวใจแล้วก่อนที่ดามจะทำหน้าเศร้าเพราะระลึกได้ว่าเขาเกลียดตัวเองที่สุด งั้นผมโทรแล้วนะเจ้านาย อย่าไปกวนเดือนเขาเลย ดามโบกมือนอนตะแคงข้างกระดูกไหปลาร้าโผล่ขึ้นมาอย่างน่าหวาดหวั่นอาหารที่ดามกินได้ก็คือเหล้ากินมานานตั้งแต่เลิกกับดุจเดือน หิวไหมผมจะไปหาอะไรมาให้กิน ขอเหล้าสักขวด รับทราบครับ เทพหัวเราะแล้วเดินออกไปเทพเดินลงไปข้างล่างเพื่อที่จะหาของมาให้เจ้านายรับประทานหมอบอกว่าดามทานได้แต่ให้เน้นของอ่อนเป็นหลักเมื่อออกมาจากลิฟต์เทพก็ต้องมองตามเพราะเจอผู้หญิงเดินผ่านหน้าของตัวเองไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ดุจเดือนหรอ บ้าน่ะคุณเดือนจะใส่ชุดคลุมท้องได้ยังไงกัน เทพออกมาจากลิฟต์แล้วมองตามกระทั่งเห็นใบหน้าด้านข้างของดุจเดือนตอนที่เธอหันไปคุยกับคนดูแลอยู่ ใช่จริงด้วยอย่าบอกนะว่าคุณเดือนท้อง เทพรีบสาวเท้าเดินตามดุจเดือนไปทันทีนี่เจ้านายของเขารู้เรื่องนี้แล้วหรือยังเทพแอบเดินตามไปเรื่อยๆกระทั่งไปถึงแผนกที่ค่อนข้างแน่ใจว่าอดีตภรรยาของเจ้านายตั้งท้องจริงๆก็ดูสิที่นั่งรออยู่นั่นมีแต่ผู้หญิงตั้งครรภ์ทั้งหมดเทพทำตัวเป็นนักสืบเขารออยู่นานนับชั่วโมงกระทั่งดุจเดือนได้เข้าตรวจเดินออกมาจากห้องตรวจเขาก็ยังเดินตามดุจเดือนก่อนจะกลับมาเมื่อเห็นว่าดุจเดือนได้ไปรับยาแล้ว ท้องชัวร์ๆเลย เทพรีบกลับขึ้นห้องไปหาเจ้านายไม่รู้ล่ะว่าใช่ลูกของเจ้านายหรือเปล่าแต่ว่าท้องโตมากขึ้นขนาดนั้นจะเป็นลูกใครได้ล่ะก็เพิ่งเลิกรากันได้ไม่นานนักนี่ เจ้านายครับ คุณดาม เทพวิ่งหน้าตั้งก่อนจะมองเจ้านายที่เอาแต่คลุมโปงทำหน้าเหม็นเบื่อรำคาญมาก ถ้าไม่มีเหล้ามาด้วยใส่หัวออกไปเลย ดามเบื่อเขาอยากกลับบ้านอยากดื่มเหล้าบางทีเขาอาจอยากจะตายอีกครั้ง ผมเจอคุณเดือน คุณผู้หญิงสวมชุดคลุมท้องด้วยนะครับมาตรวจที่แผนกสูติตอนนี้รับยาน่าจะกลับบ้านไปแล้ว ในวินาทีนั้นดามก็ลุกขึ้นมามองเทพก่อนจะล็อกคอเป้าหมายดึงเข้ามาใกล้ตัวเอง ไหนพูดอีกทีสิ ผมเจอคุณเดือนคุณผู้หญิงสวมชุดคลุมท้องมาตรวจที่แผนกสูติตอนนี้รับยาแล้วก็น่าจะกลับบ้านไปแล้ว ตาไม่ฝาดใช่ไหม ดามหัวใจเต้นแรง เขาหยิบโทรศัพท์มือถือที่เทพส่งให้ในนั้นคือภาพที่ยืนยันว่าเทพไม่ได้ตาฝาดเป็นดุจเดือนของเขาจริงๆเดือนท้อง ฉันเป็นพ่อคนแล้วเหรอ เป็นครั้งแรกที่เกิดความยินดีบนดวงตาและใบหน้าของชายหนุ่มเพราะหลังจากการกระทำอันแสนผิดพลาดของตัวเองแล้วดามก็ได้รับแต่ความทุกข์ตรม ฉันเป็นพ่อคน ดามยังคงดีใจมากเหลือเกินมองภาพถ่ายของผู้หญิงที่ตัวเองแสนจะคิดถึง ฉันจะไปหาเขาเราต้องคุยกัน ร่างผอมโซยิ้มดามก้าวลงจากเตียงอีกครั้งนี่ถ้าหากว่าเทพไม่ช่วยพยุงมะนาวลูกที่สองก็คงได้ไปวางแหมะบนหน้าผากของเจ้านายอีก ใจเย็นครับคุณดำจะไปสภาพนี้เลยเหรอผมว่ามันดูไม่ดีเลย ทำไมล่ะฉันก็แค่อยากคุยกับเดือน ดามอยากช่วยเธอเลี้ยงลูกอยากช่วยเธอแบ่งเบาภาระในทุกๆเรื่อง ฝ่ายเทพนั้นเขามองสภาพของเจ้านายตั้งแต่เท้าจรดเส้นผมเทพกอดอกแล้วส่ายศีรษะ ผอมบักโกลกหน้าตาเหมือนคนป่วยเป็นโรคร้ายสง่าราศีไม่มีเลยการจะเป็นพ่อคนได้นะครับคุณดามมันต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้ก่อนถ้าคุณดามยังเป็นแบบเนี้ยแล้วไปเรียกร้องอยากรับผิดชอบคุณผู้หญิงผมว่าคงโดนเจ้าสัวไม่ก็คุณผู้หญิงไล่ออกมานะครับ ดามก้มลงมองสังขารของตนแล้วเขาก็เห็นใครก็ไม่รู้ นี่ไม่ใช่ดามที่เขารู้จักสิ่งที่ประจักษ์แก่สายตาของเขาในตอนนี้คือไอ้คนไม่เอาไหนดามเหมือนคนจรจัดคนติดยาดูยังไงก็ไม่ใช่ดามคนเก่าแม้แต่น้อยแค่ดูแลตัวเองยังทำไม่ได้แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปดูแลลูกกันล่ะ ดามทิ้งตัวลงนอนบนเตียงอีกครั้งข้างในอกรู้สึกอุ่นวาบความอยากตายหายไปไม่มีเหลือดวงตาที่เคยอ่อนแสงไหวระริกดามเปลี่ยนความคิดใหม่เขาไม่อยากตายแล้วกลับกันในตอนนี้เขาอยากมีชีวิตอยู่ให้นานที่สุดเหตุผลก็เพราะลูกของเขากำลังจะมาเกิดดามอยากเป็นพ่ออยากเลี้ยงลูกชายของดุจเดือน ชายหนุ่มปาดน้ำตาของตัวเองออกมองภาพภรรยาที่สวมชุดคลุมท้อง คิดถึงมากเหลือเกินและตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้ว หัวใจของดามหนักแน่นขึ้นเขารู้แล้วว่าอะไรที่สำคัญที่สุด ดุจเดือนกับลูกคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา ดุจเดือนกำลังนั่งวาดรูปอยู่ในห้องทำงานของตนเธอเปิดเพลงขับกล่อมให้เจ้าตัวน้อยอารมณ์ดีขึ้น ช่วงนี้คุณพ่อไล่เธอให้ไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้จิตใจผ่อนคลายลงดุจเดือนตัดขาดจากการรับรู้เรื่องภายนอกทั้งหมดสิ่งไหนที่ทำให้ไม่สบายใจดุจเดือนจะพยายามไม่คิดถึง คุณเดือนคะ คุณอาชิตะมาถึงแล้วค่ะ ดุจเดือนวางมือจากดินสอแล้วลุกขึ้น นับวันท้องของเธอยิ่งโตมากขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าสวยดูสดใสกว่าตอนที่เลิกกับสามี สิ่งไหนที่ไม่ดีต่อตัวเอง เธอจะไม่คิดถึงอีก สวัสดีครับ หนุ่มรูปหล่อดีกรีเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นแวะเข้ามาทักทาย สวัสดีค่ะคุณอาชิตะ จะทานเลยไหม ผมจะได้ทำอาหารให้ทาน กำลังหิวเลย ขอรบกวนด้วยนะคะ เขาบอกว่าคนท้องหลายคนมักอยากจะรับประทานอาหาร ซึ่งเป็นเมนูที่เราไม่เคยชอบทานตอนปกติ โดดเดือนเองก็เป็นหนึ่งในนั้น หลังจากที่ตั้งท้องมา เธอรู้สึกว่าอยากจะรับประทานอาหารญี่ปุ่น แน่นอนว่าผู้หญิงอย่างดุจเดือนก็ต้องเลือกทานอาหารระดับพรีเมียม ดังนั้นจึงติดต่อไปที่ร้าน จองนัดหมายให้เชฟมาปรุงอาหารที่บ้าน ซึ่งปกติแล้วร้านอาหารของอาชิตะมักจะมาให้บริการแบบนี้เสมอ หากแต่ที่พิเศษมากกว่านั้นคือ รอบนี้เจ้าของร้านมาเอง ไม่ได้ส่งเชฟมาเหมือนกับลูกค้ารายอื่นๆ คุณดูมีความสุขขึ้นกว่าแต่ก่อน อาชิตะเริ่มประจำที่ เขามีเคาน์เตอร์เล็กๆสำหรับปรุงอาหาร เมนูของลูกค้าคนพิเศษจะเน้นเป็นพวกของสุกทั้งหมด ค่ะ ดุจเดือนยิ้มรับ ว่าที่คุณแม่ไม่ได้รู้เลยว่าได้มัดใจหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่น นามว่าอาชิตะซะแล้ว ผมดีใจด้วยนะครับ เชฟหนุ่มรู้ดีว่าดุจเดือนเพิ่งจะเลิกรากับสามี ดังนั้นอาชิตะคิดว่าเขาควรที่จะมีสิทธิ์ พอเตรียมของเรียบร้อย อาชิตะก็วางอาหารจานหลักลงไป ข้าวไข่ข้นแฮมเบอร์กฉบับญี่ปุ่น วัตถุดิบทุกอย่างถูกส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น อาชิตะจะเน้นทำเมนูมากกว่าห้าอย่าง ดังนั้นแต่ละอย่างที่จะเสิร์ฟจึงจัดเป็นจานพอดี ไม่ถึงกับอิ่ม แต่ก็พอให้หายอยากเท่านั้น เมื่อรับประทานคำแรกเข้าไป ดุจเดือนก็ถึงกับร้องว้าว ขอแค่เป็นเมนูญี่ปุ่น ดุจเดือนรู้สึกชอบทั้งหมด ซึ่งแตกต่างจากสมัยก่อน ที่เธอไม่เคยรู้สึกชอบเท่าไหร่นัก ยิ่งพวกข้าวปั้นหน้าปลาดิบ หรือซาซิมิ ดุจเดือนยิ่งไม่เข้าใกล้ อร่อยใช่ไหมครับ อร่อยมากเลยค่ะ ใบหน้าสวยผุดผาดยิ้มออกมา ดุจเดือนไม่รู้หรอกว่ามันทำให้เชฟหนุ่มใจสั่น อาชิตะได้เจอดุจเดือนครั้งแรก ก็ตอนที่เธอติดต่อที่ร้านอาหารของเขา ให้ไปร่วมงานการกุศล ซึ่งดุจเดือนช่วยพวกคุณหญิงดูแล ตอนนั้นอาชิตะประทับใจในความเก่งกาจของเธอมาก งานใหญ่ระดับประเทศ แต่ดุจเดือนกลับจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดี เธออยู่เบื้องหลังความสำเร็จของงานการกุศลอีกหลายงาน อาชิตะตามสืบว่าดุจเดือนเป็นใคร อยู่ที่ไหน หลังจากที่ได้รู้ว่าเธอเป็นลูกสาวเจ้าสัวระดับหลายหมื่นล้าน อาชิตะก็เลยขอถอยออกมาจะดีกว่า หนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นขอมองเดือนดวงนี้อยู่ห่างๆเพราะตอนนั้นอาชิตะเป็นแค่เจ้าของกิจการร้านอาหารธรรมดาเขาคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับเธอหรอก หลายปีผ่านไปอาชิตะมีชื่อเสียงและเงินทองมากขึ้นอาจไม่ได้ร่ำรวยเท่าเจ้าสัวประชาหากแต่เขาคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะผ่านใบสมัครแล้วทว่าในขณะที่ความกล้าของเขาเพิ่มมากขึ้นแต่เดือนดวงนั้นกลับไม่ได้อยู่ให้เขาไขว่คว้าซะแล้ว เจ้าสัวประชาประกาศข่าวดีของลูกสาวและว่าที่ลูกเขยผู้ชายคนนั้นชื่อว่าดามเป็น ซี อี โอ หนุ่มอนาคตไกลต่อมาไม่นานพวกเขาก็แต่งงานกันแล้วก็เหมือนฟ้าจะลิขิตอีกครั้งเมื่อเดือนดวงนี้อยู่ใกล้มือเขาอีกครา รับอูด้งสักถ้วยดีไหมครับ อาชิตะวางจานอาหารที่สองลงทุกอย่างจัดเตรียมลงมาจากร้านแล้วดังนั้นแต่ละเมนูจึงใช้เวลาตระเตรียมที่นี่ไม่นานนัก ทานน้ำซุปแล้วสดชื่นจังเลยค่ะ ดวงตาของดุจเดือนเป็นประกาย ผมจะถือว่านั่นคือคำชม ถ้าฉันจองบ่อยๆคุณอาชิตะจะรำคาญหรือเปล่าคะ อาทิตย์นี้เขามาที่บ้านเธอสองครั้งแล้วดุจเดือนเองก็รู้สึกเกรงใจมาก ไม่ครับผมทำธุรกิจนะครับลูกค้าจองมาเราก็พร้อมให้บริการ แต่คุณให้ส่วนลดทุกครั้งเลยนะคะ ก็คุณคือลูกค้าคนพิเศษไม่ใช่หรอครับ คำว่าพิเศษของอาชิตะสื่อความหมายบางอย่างในหัวใจเขาหากแต่แววตาและสีหน้านั้นบ่งบอกถึงมิตรภาพธรรมดา ฉันคิดว่าฉันน่าจะพิเศษที่สุดในช่วงนี้แล้วล่ะค่ะ เดือนหนึ่งเขามาบ้านเราสิบห้าครั้งบางครั้งก็มาติดติดกันเพราะตอนนี้เหมือนดุจเดือนจะติดรถมือของเขาไปแล้ว แน่นอนครับเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ลูกค้าคนพิเศษแบบคุณ อาชิตะยิ้มให้กับลูกค้าหันไปเตรียมเมนูที่สามต่อรอยยิ้มของดุจเดือนทำให้ผู้ชายแบบเขายิ้มได้นี่ถ้าหากว่าเปิดหน้ากากอนามัยออกดุจเดือนคงถามว่าเขายิ้มอะไรนักหนา แล้วจะให้เชฟหนุ่มตอบได้ยังไงกันเล่าว่าเพราะการได้มาเจอเธอนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขายิ้มได้ ดามรักษาตัวให้กลับมาหายดีเร็วที่สุดตอนนี้ชีวิตของดามมีเป้าหมายแล้วเขาจะสร้างทุกอย่างไว้ให้ลูก ต่อให้รวยแล้วดามก็จะต้องหาเพิ่ม เสียงแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดเพนท์เฮาส์ผ่านมาสามวันแล้วยังไม่แล้วเสร็จ ดามกลับมาจากการไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อของเขาหายไปหลายส่วน อรุณสวัสดิ์ครับเจ้านายอาหารเช้าพร้อมแล้วครับ เทพถูกเรียกตัวบ่อยขึ้นแต่ก่อนเทพทำงานแค่เกี่ยวกับการลงทุนทว่าตอนนี้งานของเทพเพิ่มมาอีกหนึ่งนั่นคือการตามดูแลดุจเดือน อืม น่าอร่อยดี กินด้วยกันไหมล่ะ อกไก่ย่างกับสลัดน้ำใส ดามนั่งลงแล้วมองเทพที่มาหาตัวเองที่เพนเฮาส์ตั้งแต่เช้า ไม่ครับ ผมกินข้าวเหนียวหมูปิ้งจิ้มแจ่วมาแล้ว ว่าแล้วเทพก็ส่งแฟ้มข้อมูลให้แก่เจ้านาย ผมคิดว่าเจ้านายคงมัวแต่เสียใจจนไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคุณผู้หญิงกำลังมีคนมาติดพัน ใคร ดามถามขึ้น สายตาของความห่วงปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน พอมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ อุปสรรคแรกก็พลันปรากฏขึ้นสักก่อน
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ